นายยัน อีริค มาฉัลทำปืนลั่นใส่ตีนตัวเอง กล่าวหาผมว่าผมเนี่ยมีประวัติฉ้อโกงจำนวนเงินมากกว่า 1,000 ล้านบาทจากธนาคารกรุงไทยและนำม็อบรุนแรงยึดครองสนามบินประชาชนที่ไปประท้วงที่สนามบินไม่ใช่เป็นประชาชนที่เน้นความรุนแรงไม่ได้เผาไม่ได้ทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวส่วนเรื่องการฉ้อโกงจำนวนเงินมากกว่า 1,000 ล้านบาทนั้นงานนี้หมิ่นประมาท 100% ผมไม่รู้ว่าคุณอีริค มาฉัลได้ข้อมูลไปจากพรรคพวกคุณใครก็ตามและผมจะบอกให้คุณรู้ถ้าคุณกลับมาได้สู้ถึงศาลฎีกาคุณแพ้แน่นอน 100% คุณอยู่ประเทศฝรั่งเศสเศษฝรั่งของคุณไปเถอะอย่ากลับมาเลยเมืองไทยคุณก็อยู่แม่งไปจนคุณตายแล้วกัน พรรคพลังประชารัฐมั่นอกมั่นใจว่าผู้ว่าหมูป่าคนที่จะเป็นตัวแทนพรรคพลังประชารัฐมาลงสมัครรับเลือกตั้งนั้นเพราะว่าท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ออกมาพูดจาชัดเจนว่าท่านไม่ลงแน่นอนนี่แหละคือผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ตัวจริงเสียงจริงเพราะหาคนที่ดีอย่างผู้ว่าณรงค์ศักดิ์หายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีกท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์เป็นคนดีในหมู่คนที่อ้างตัวว่าดีท่านเกษียณไปคนที่แกล้งท่านวันนั้นท่านก็จะเป็นคนที่หัวเราะได้ดังที่สุดนะครับท่านผู้ว่า นิคมอุตสาหกรรมจะนะจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีการสมรู้ร่วมคิดกันระหว่างนายทุนกับเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งสบต.มีเงินมีทองไหลเวียนสะพัดตลอดจนเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐตั้งแต่คสช.ยึดอำนาจมาจะอ้างความมั่นคงแล้วใช้มาตรา 44 เพื่อกระโดดก้าวข้ามการตรวจสอบทุกอย่างไปหมดและนิคมอุตสาหกรรมจะนะก็เป็นหนึ่งในนั้นโครงการเมืองอุตสาหกรรมก้าวหน้าในอนาคตแอบสอดไส้เอาอำเภอจะนะเข้าไปในสามเหลี่ยมอันนี้เป็นตัวที่ 4 เพราะฉะนั้นแล้วนิคมอุตสาหกรรมจะนะสร้างความชิบหายวายป่วงให้กับประชาชนแล้วตามโครงการของสบต.ที่เอกชนเสนอมานั้นจะขยายโครงการออกไปแทบจะกินภาคใต้ทั้งภาคเลยคือการสร้างความร่ำรวยอย่างมากมายมหาศาลให้กับนายทุนที่ลงทุน ไคริยะปักหลักเพื่อทวงถามสัญญาของรัฐบาลแล้ว3ข้อที่เขาขอเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ซึ่งมันโคตรจะผิดปกติเลยพิรุธมีอยู่ทุกจุดนี่คือการสร้างความแตกแยกครับท่านนายกมีการจัดเวทีรับฟังความเห็นและข้อเสนอแนะเขาเสริมรั้วโรงเรียนซะนั่นหนาเลยนะเห็นหรือยังเจตนานี้ว่าสบต.นี้ร่วมมือกับเอกชนเเพื่อกระทืบประชาชนในพื้นที่จะนะทุเรศทะเลจะนะเป็นท้องทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์แค่คุณสร้างท่าเรือน้ำลึกออกไปที่ทะเลจะนะระบบนิเวศก็พังทลายชิบหายไปหมดแล้วสรุปแล้วสบตเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าจำเป็นต้องสร้างอุตสาหกรรมเพื่ออะไรถ้าคุณมีสติปัญญาบ้างคุณก็จะรู้ว่าเกษตรก้าวหน้าคืออนาคตของประเทศไทย นิคมอุตสาหกรรมจะนะกำลังจะเป็นมรดกบาปที่คนทางใต้ต้องแบกรับต่อไปแล้วจะนะในอนาคตก็คือมาบตาพุธที่2ผมจะยืนข้างชาวบ้านอำเภอจะนะการเกษตรต้องเป็นหลักของประเทศไทยไม่ใช่อุตสาหกรรมเกษตรสามารถทำเป็นเกษตรยั่งยืนเกษตรก้าวหน้าได้ประมงสามารถจะแปรรูปได้ทรัพยากรมีให้พร้อมขาดอย่างเดียวคือความเป็นมนุษย์ที่รักพื้นที่รักชาติบ้านเมืองรักเพื่อนบ้านรักท้องถิ่นบ้านเมืองเรามันไปไม่รอดอย่างทุกวันนี้ถ้าคนรวยยังคิดแต่จะกอบโกยบนซากศพบนความพินาศฉิบหายบนความเจ็บปวดของชาวบ้านพวกคุณหยุดได้แล้วอย่าทิ้งมรดกบาปพวกนี้เพราะว่าอีกไม่กี่ปีพวกคุณก็ต้องลงจากหลังเสือและในอนาคตเนี่ยถ้านิคมอุตสาหกรรมจะนะนำความพินาศฉิบหายมาชาวบ้านผมทนไม่ได้กับความอยุติธรรมที่ชาวบ้านถูกรังแกอย่างหนักหน่วงรังแกจากทุนรังแกจากอำนาจรัฐและที่สำคัญหน่วยงานรัฐใช้อำนาจรัฐเพื่อช่วยทุนเพื่อฆ่าชาวบ้าน